โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนาน 4 5 6 7 8 ปีนะครับผมนะแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปสู่ห้องร้องเพลงจีบสาวนะครับผมนะบอกเลยว่าคลิปนี้เด็ดนะครับผมนะเพราะว่าเราเจอสาวคนเดิมนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอสาวคนเดิมนั้นนะฮะเราก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับกิจกรรมแรกครับผมก็คือวันที่ 2 ถึงวันที่ 7 นะครับผมนะเปิดคลังแสงแลกไอเทมก็คือนำกล่องสีส้มนี้นะครับผมนะไปแลกไอเทมต่างๆตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับผมนะภารกิจที่ 2 ก็คือภารกิจ Booyah นะครับผมนะทำภารกิจสะสมรายวันนะครับผมสะสม Booyah แลกรับไอเทมต่างๆนะครับผมสามารถรับ UMP ถาวรนะครับผมแล้วก็รับชิ้นส่วนนะครับผมสูงสุดถึง 210 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ปืนอักสูงสุด 63 กล่องนะครับผมนะแล้วก็ UMP อีกนะครับผม UMP Booyah ครับผมรับสูงสุดถึง 63 กล่องเหมือนกันกับปืนอักนะครับผมนะแล้วก็เขาเรียกว่าภารกิจที่ 4 ของเราคือเติมพลังเหล่าคู่หู มาวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะครับผมมาหรือยังมาแล้วนะครับทุกคนนะนั่นครับผมจะได้ไอต้าแพนด้าของเรานะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่ 4 ของเราคือ login ซ่าบ้าพลังนะครับ login เพื่อรับกล่องดวงใจฟรีนะครับผมนะกล่องดวงใจก็คือกล่องศพนะครับผมนะมาวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี่ฮะ ก็ยังไม่มานะครับผมนะก็จะมาแล้วนะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมก็กิจกรรมสุดท้ายที่พี่เนมจะบอกก็คือกิจกรรมนี้ยังไม่มานะครับผมรู้ก่อนดีก่อนได้ก่อนนะครับผมก็คือกิจกรรม Life is a battle <laughs> เย็ดแค่อ่านภาษาอังกฤษออกด้วย ก็คือนะครับผมนะเป็นกิจกรรมนี้ครับผมนะเดี๋ยวพี่เนมขึ้นรูปให้ดูก่อนตึ้งนะครับผมนะกิจกรรมนี้ยังไม่มานะครับผมจะมาในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับผมนะเป็น Battle is Style สู้อย่างมีสไตล์นะครับผมนะก็รอกันได้เลยนะครับผมนะ ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า Let's go คลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเราสุ่มเจอสาวคนเดิมครับ ต้องเป็นคนเดิมไม่ใช่ครับผมคนเดิมนะฮะก็คือเป็นคนคลิปที่แล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะคลิปล่าสุดนะคลิปที่แล้วนั่นแหละคลิปที่แล้วนั่นแหละครับผมไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผมขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจพี่เนมหน่อยเด้อ ไป let's go 202 5672 203 3772ปั๊บ ฮึบ เฮ้ย <coughs> ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเธอ
เฮ้ย
ขึ้นคุ้นว่ะ <laughs> เฮ้ยคนเดิมวะเนี่ย
เฮ้ย
คนเดิมวะเนี่ย
เฮ้ยเจอกันได้ไงอ่ะ
อ๋อทำไมเธอต้องมาเจอกันเวลาเดิมด้วยเนี่ยตี 2เหมือนเดิมด้วยเสียงเธอก็เหมือนเดิมด้วย
เจอ เออไม่รู้อ่ะแล้วก็ เปิดเลยห้องไว้ เฉยๆ
ทำไมเธอต้องพูด
อันนี้ไม่รู้เออ
ไม่ทำไมเธอต้องพูดอย่างนี้อ่ะเธอพูดแบบปกติไม่ได้หรอ
เออเรานอน
อำนอนอนอยู่
ใช่
อืมอยากให้เรานอนด้วยไหมอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
ข้างๆสักทีดีไหม
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรก่อนอะไรก่อนก็คืออะไร คืออะไร
เปล่า
โอเค
วันนั้นเธอบอกว่าเธอจะคอมาหาเรา
เอ้าก็เราลืมเฟซเธออะเธอแบบให้เฟซเราแล้วเหรอ
ยัง
นั่นไงเธอจะคอยยังไงเธอบ้าหรือเธอปัญญาอ่อนเนี่ย
เอา เฮ้ยเธอว่าเราเหรอ
ไม่เราไม่ว่าเราว่าคนข้างๆเรา
เราเตะเธอออกจากกลุ่มนะ
เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะ <laughs> เป็นไงวันนั้นอะฝันดีป่ะฝันดีป่ะเราร้องเพลงให้ฟังอะ
อื ม อืมก็นะก็ได้อยู่
โอ้ยดูพูดนะดูพูดนะเออไม่ได้ก็ไม่ได้เออ
เออ เออ
อ๋อ
อะไรยังไม่ถามชื่อเธอเลย
เราชื่อนุ้ยอ่ะ
อืมนุ้ย
ใช่เดี๋ยวเรามานะเราไปเอาน้ำก่อน
A few moments later.
ฮัลโหลเธอ
อืม
จะนอนตอนไหนเนี่ยเนี่ยติดึกอีกแล้วนะนอนดึกอีกแล้วนะเราอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย ตั้งเราให้เราร้องเพลงให้ฟังแล้วแหละ
ร้องอีกแล้วเหรอ
เอาไม่อยากฟังเหรอ สรุปจะฟังเราไหมเนี่ยฟังไหม
ฟังเสียงอะไรดี
ต้องฟังเหรอ อะไรนะ
เสียงแบบไหนอ่ะ
เสียงอะไร
เอาเธอจะให้ฟังอะไร
ไม่จะร้องเพลง
อ๋อนึกว่าจะร้องอย่างอื่น
เออเสียงอะไรค่อยฟังทีหลัง พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เราร้องเพลงไว้เธอห้ามเขินเหมือนวันนั้นนะไม่เอานะ
เราไม่เขินก็ได้
เรารู้ว่าเธอติดใจเราเรารู้เรามันหล่อไง ธรรมดาแหละคนมันหล่อที่นะ
ก็ร้องมาดิ
อ่า <coughs> ก่อนร้องเพลงอ่ะเราเล่นมุกก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นมุกแล้วนะ
เล่นมุกอีกแล้วมุกอะไรมุกที่มันอยู่ตรงนั้นหรอ
ไม่ใช่ เธอนี่ไปแต่ทางนั้นนะเธอน่ะ
อ๋อก็ ชอบ
เธอเกินไปแล้วเธอพร้อมยังอ่ะ
เราพร้อมแล้วเธอใส่ไปเลย
อืมอืมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <coughs> มามา <coughs> เธอ
อืม
เธอน่ารักเกินกว่าใครจะห้ามใจ เธอสดใส เกินกว่าใจจะควบคุม แค่เธอ ยิ้มทำให้ใครว้าวุ่น รู้ไหมเธอ ยังไม่พร้อมใจ คำว่ารักกัน แต่คำนั้นมันตื่นตันจนล้นเอ่อ กลิ่นเธอ หอมตอนได้ยืนใกล้ เธอ ยิ่งละลาย ขอใช้คำว่ารักวัน หนึ่งจะได้ไหม ยับยั้งใจไม่ไหว ได้ ไหมฉันพูดเธอ ยิ่งไกลกันยิ่งหวั่นไหวห้ามเท่าไรก็ยิ่งพา เธอ ทุกนาที อยากมีเธอ เพราะมันเดิมเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิโอ้ยคุณบ้าอะไรชมตัวเอง
ก็เพราะ
<coughs> ไม่พอได้ไงล่ะไม่งั้นเธอไม่ขอให้เราร้องหรอกใช่ไหมเธอขอให้เราร้องเราไม่ได้บังคับให้เธอฝาก
เราขอเหรอ
ใช่เธอขอให้เราร้องไงเราก็เลยร้องให้เธอฟัง
อุ๊ยเธอชื่ออะไรนะ
เราชื่อนี้เอ้ยเราชื่อนุ้ย
เอ้า
เราชื่อนุ้ยครับ
เธอไปดูชื่อเราดิ
อ่าดูตรงไหนอ่ะ เวอร์เวอร์เปล่า เรารักฟรีไฟ โอ้ยโอ้ยเชียวไม่ใช่ดิ รักนุ้ยนะคะอุ้ยเย่มีสาวไม่เป็นไรหรอกเขามีหลายใบไงแต่เขาก็เปลี่ยนคืนแล้ว
อะไร ไม่ เราก็จะเปลี่ยนไปชื่อเธอไง
เธอจะมารักเราไม่ได้นะเพราะเราเป็นชอบชายโสดอะ
อ๋อ
ก็พอดีเราสนิท
แล้วเธอจะมาร้องเพลงให้เราฟังทำไม
เอาเราก็แบบอยากให้เธอแบบฝันดีอะไรอย่างงี้ไงเราก็อยากร้องให้ฟังอ่ะ
นี่เธอมาหลอกให้รักก็เธอก็จะจากไป
ไม่เราไม่หลอกให้รักแล้วก็จากไปเราก็หลอกให้รักแล้วเราก็จะ
เธอหลอกเรา
<laughs> เราก็จะค่อยไป <laughs> โอเคนะเธอ
เธอก็ทำแบบนี้กับทุกคนเลยใช่ไหม
ไม่ทำทุกคนไม่เราไม่ทำทุกคนเราทำไปกับทุกคนไม่ได้
เออดูดูอุตส่าห์เราเปลี่ยนชื่อเป็นว่าเธอเธอก็ยังแบบว่าเราอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สึกผิดจังเลย เอาเดินเร็วเนี่ยเราจะไปแล้วเนี่ย
เอาก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะร้องอีกเพลงนึงนั้นเราก็จะกดออกเลย
เอ้า
โอเคพร้อมหรือยังอ่ะหนึ่งสองสาม
ฮะ ถ้าสมมุติเธอกดออกนะเราอย่าได้เจอกันอีกเลย
เออได้เราจะไม่เจอกันอีกแล้ว
เออ ถ้าอย่าสุ่มไม่เจอเราอีกนะ
ได้เราจะไม่เจอเธออีกแล้วเราพอแล้วเราพอแค่นี้แหละกับเธอ
เออ
พร้อมยังเฮ้ยแล้วพร้อมยังล่ะจะฟังไหมเพลงอ่ะ
เออ อย่าให้เจอนะ
ฟังไหม
ร้องเลยร้อง
<coughs>
อืมห้าม
เธอ <coughs> เธอ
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 ตื่นมาตอนเช้าเธอคิดถึงฉัน บ้างหรือ เปล่า เรื่องราวระหว่างเรา มีมากมาย อาจเป็นตอนสายเธอคิดถึงฉัน ใช่หรือ เปล่า ไม่ว่าจะตอนไหนที่เธอแอบเหงา ฉันนั้นพร้อมเพื่อเธอ เสมอ ถ้าต้องการขอสักคำที่ทำให้เธอ แค่พูดว่าคิดถึง ก็จะไปถึง ไป เธอซึ่งกับคำที่พูดมา ไม่ความหมายฉันนั้นอยาก ไปหา ถ้าเธอคิดถึงคิดแล้วต้องถึงแค่พูดออกมา พูดว่าเธอคิดถึงไง จะได้ต้องคิดถึงกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะเธอเอ้ยปลอมมากเลย
ก็ ก็ได้อยู่
ทำไมเธอชอบพูดว่าได้อยู่อ่ะทั้งที่มันได้อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเธอ
ก็ได้
เฮ้ยกูบิน ไปแล้วเธอไปแล้วไปแล้วฝันดีเราจะได้เจอกันอีกเลย
อืมอย่าได้เจอกันอีกเลย
บ๊ายบายรักนะจูบุอ่ะ
อ้ายเจ้า
อ้ยยอสิกระได้แปะ โอ้ยกระดุยโอ้ย
자꾸 물어보는 너.